สวัสดีครับ FC วันนี้อาหารก็มีแค่นี้ครับ ปลาทู แล้วก็ผักกาดขาว กระเทียม มะเขือขื่น กล้วย แค่นั้นเองครับ อาหารเย็น บีบมะนาวลงสักหน่อย มาชิมกันครับ ก็ปลาทู 20 บาท จิ้ม บีบมะนาวแล้วฮะ กินวันนี้ <coughs> ไม่ต้องตำน้ำพริก เรียกกรอบคา กินบ้านๆ เราก็กินอย่างนี้ ข้าวนิดนึง มะเขือขื่นของแท้ มันจะขื่นๆ คอ จากเขมรครับ กรอบคานะ อร่อย งบประมาณข้าว 5 บาท งบประมาณ 25 บาท อ้าว กระเทียม ถู20 บาท ซื้อตลาดโต้รุ่งนะฮะ คุณป้า เราไม่ต้องมาตำ เอา ลาย อะไรนะ ดึงกล้อง ลายพริกผง กระเทียมด้วย เมื่อสักครู่ว่าจะไปซื้อต้นหอม ปรากฏว่าสแกน กรุงไทยสแกนไม่ได้ ในโลตัส ก็เลยเหลือเงินอยู่20 บาท ได้ เทียม อย่างอื่นก็ซื้อชอบกินอย่างเงี้ย ถูจิ้ม มะเขือขื่นแต่เม็ดมันเยอะไม่อยากกิน เดี๋ยว กิน เม็ดเยอะ กินกระเทียม เมื่อกลางวันวัดความดันได้118กับ118ถึงกว่า ก็หันมากินผักเยอะๆหน่อย <coughs> เรื่องของความดันเป็นเรื่องของการควบคุมอาหาร ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็หิวพวกเนื้อย่างแจ่วฮ้อนบ้าง ซื้อมาแค่ 20 บาทยังเหลือนะฮะ เราไม่ต้องตำ มันจะถูกกว่าเยอะ ถ้าตำบางทีเขาให้เนื้อปลาทูนิดหน่อย ถ้าเรามีพริก น้ำปลาผงชูรสหรือว่าอะไร มะนาว เราก็ค่อยมาจิ้ม ทำเป็นน้ำพริกเลยครับ ไม่ต้องตำ มันแบบ ทำคลิปแบบสุขภาพนะครับ ไม่แต่งว่าจะถ่ายให้แบบน่ากินมากๆ ก็คืออย่างเงี้ย กินแบบมื้ออาหารนะครับ บ่ได้แต่งว่าสิถ่ายออกคลิปหลาย ว่าเขากินแบบนี้แหละ เบิดแล้ว สวัสดีครับ FC เฮงๆ เด้อครับ บ๊ายบาย แม่เอาบองโอนมา